ข้อเข่าเสื่อมคืออะไร ข้อเข่าเสื่อมคือภาวะที่มีการเสื่อมหรือการสึกกร่อนของกระดูกบริเวณข้อเข่า ซึ่งมีปัจจัยหลาย ๆ อย่าง เช่น อายุที่เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี ซึ่งมีสาเหตุหลัก ๆ คือกล้ามเนื้อบริเวณข้อเข่า หรือกล้ามเนื้อที่ช่วยพยุงเข่ามีอาการอ่อนแรง ทำให้แรงกดเกิดขึ้นบริเวณเข่ามากกว่าปกติ หรือน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อบริเวณเข่าที่มากกว่าปกติ ทำให้เข่ารับแรงกดมากขึ้น ส่งผลทำให้กระดูกอ่อนบริเวณข้อเข่ามีการเสื่อมหรือสึกกร่อนเร็วกว่าปกติ เมื่อเทียบกับคนที่มีน้ำหนักตัวที่น้อย หรือสาเหตุอื่นๆ เช่น การใช้งานที่มากกว่าปกติ หรือการงอเข่า หรือนั่งยองๆกับพื้น ซึ่งเป็นปัจจัยอันหนึ่งในการกระตุ้นทำให้ข้อเข่าเสื่อมเร็วกว่าปกติ อาการสัญญาณเตือนที่พบได้ในผู้ป่วยภาวะข้อเข่าเสื่อมมีอะไรบ้าง หนึ่ง อาการปวด ซึ่งเป็นอาการที่พบค่อนข้างบ่อย มีสาเหตุหลักๆจากการใช้งาน เช่น การยืน การเดิน หรือขึ้นลงบันได สอง อาการเข่ายึดตึงหรือไม่มั่นคง ซึ่งมีสาเหตุมาจากภาวะที่มีเข่าเสื่อมที่มากกว่าปกติ ทำให้เวลาขยับเข่ามีอาการปวดหรือขยับได้ลำบากมากขึ้น สาม เกิดเสียงดังผิดปกติบริเวณข้อเข่าขณะขยับเข่าหรือขณะเดิน หากท่านมีอาการเหล่านี้ควรพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อทำการวินิจฉัยและรักษาที่เหมาะสมต่อไป เพื่อป้องกันอาการรุนแรงที่เกิดขึ้นในอนาคต สามารถปรึกษาได้ที่ศูนย์ข้อเสื่อมและข้อเทียม โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์